Kusee teenian
ร่วมตีเนียนโดย ใหม่ Mitsubishi Attrage Ralliart Edition
แล้วไปถูกปะเนี่ย
นี่พระพรหมอยู่ฝั่งโน้น
เปิด GPS
โอเค
จบ
เอาละตอนนี้เราอยู่ที่หน้าศาลท้าวมหาพรหมแล้ว
ค่ะใช่
วิธีการคืออะไรยังไงฮะทำไมเราต้องมาที่พระพรหม
เดี๋ยวผมแนะนำทีละหน้าเลย
ท่านท้าวมหาพรหมนี่ท่านเป็นใครฮะ
ก็เรียกว่าพระพรหมเกี่ยวกับดวงของทุกๆคนที่ท่านดูแลพรหมลิขิตต่างๆดูแลบ้านเมืองเราด้วย
ครับ
ครับ
แล้วเรามาไหว้ท่านนี่เรามาเพื่อมาขออะไรกับท่านบ้างฮะ
ขอความสำเร็จอย่างหน้าแรกเนี่ยคือหน้าการงาน
ครับ
เรามาขอหน้าการงานกันก่อนดีกว่า
หน้านี้คือขอการงาน
ตั้งจิตอธิษฐานนะครับข้าพเจ้าชื่อนามสกุล
ข้าพเจ้า
ขอกราบองค์ท้าวมหาพรหมเอราวัณ ขอความสำเร็จในเรื่องของการงาน ขอให้สำเร็จในเร็ววันนี้ด้วยเถิด ต่อไปหน้าที่สองเป็นหน้าของด้านการเงิน
ก็คือหน้านี้
หน้านี้ครับ
ครับ
ข้าพเจ้าชื่อนามสกุล ขอกราบองค์ท้าวมหาพรหมเอราวัณ ขอความสำเร็จในเรื่องการเงิน ทีนี้น้องๆอยากได้กี่ล้านครับอธิษฐานจิตเป็นตัวเลขเลยนะครับ หน้าต่อไปเป็นเรื่องของสุขภาพครับ
สุขภาพ
สำคัญค่ะ
สำคัญมาก
สำคัญมาก
แค่ไหนแต่สุขภาพ
ถ้าสุขภาพไม่ดีจะมีประโยชน์อะไร
ไม่มีความสุข
นะคะ
ข้าพเจ้าชื่อนามสกุลขอกราบองค์ท้าวมหาพรหมเอราวัณ ขอในเรื่องสุขภาพขอให้สุขภาพของข้าพเจ้าแข็งแรง อย่าได้มีโรคใดมาเบียดเบียนด้วยเถิด
หน้าสุดท้ายก่อน
หน้าสุดท้ายเรื่องของความรัก
ครับ
ข้าพเจ้าชื่อนามสกุล ขอกราบองค์ท้าวมหาพรหมเอราวัณ ขอในเรื่องของความรักขอให้รักของข้าพเจ้าเป็นรักที่ดี แล้วน้องๆก็ขอในสิ่งที่ดีเลยครับ
ทีนี้อย่างที่หมอบอกว่าเรามาไหว้ครบทั้งสี่หน้าแล้วตามประเพณี ควรจะทำยังไงต่อให้สำเร็จ
ถวายละครรำ
ทำไมต้องเป็นละครรำครับ
ท่านโปรดหรือท่านชอบมาก
คือท่านโปรดเรื่องของการรำ
ใช่
อ่ะวิธีการถวายละครรำไปยังไงไปดู
ครับผม
เวลาเขาร้องรำนี่เราต้องทำยังไงฮะ
เราอธิษฐานจิตว่าข้าพเจ้าชื่อนามสกุลขอทุกเรื่องที่ตั้งแต่ขอมาทั้งหมด4เรื่อง
ครับ
ที่เราขอทั้งหมดมารวมที่นี่ที่เดียว
ครับ
แล้วก็ตั้งจิตให้ดีว่าวันนี้มาตั้งใจมาขอพร องค์ท้าวมหาพรหมเอราวัณขอให้สำเร็จในเร็ววันนี้ด้วยเถิด
ครับ
เรียบร้อยกันไปแล้วล่ะค่ะ กับวิธีการไหว้ท้าวมหาพรหมอย่างครบถ้วนกระบวนความ เสร็จแล้วก็สบายใจค่ะ หน้าตาผ่องใสกันอย่างที่เห็นนี้ละจ้า
สบายใจรวยแน่ๆ 100% ฮะ
โอ้โห งานดีเงินดีสุขภาพดีความรักดี
เงินดี ความรัก มีลูกหน้าตาดี
โอ้โหขอลูกไปด้วย
แล้วก็ น่ารักด้วยขอไปเต็มที่เอาละครับ
สบายใจ
สบายใจวันนี้ได้ทำบุญได้แก้กรรมได้เอากรรมออกจากน้องพิมพ์ไปหมดแล้วนะครับไปใส่ที่อักหมดเลย
นะ เฮ้ย
ผมอ่ะ
ไม่ให้ใครทิ้งไปทิ้งไปทิ้งออกไป
แค่นี้ก็เยอะพอแล้วเอาพอแล้วนะแค่นี้เยอะพอแล้วโอเควันนี้ขอบคุณหมอขวัญมากๆนะครับ
ครับผมขอบคุณ
ค่
ที่เป็นแข
ครับขอบ
ะหมอ
กรับเชิญพิเศษ
คุณครับ
ขวัญแม่นเวอร์
ให้เรา แม่นเวอร์จริงๆวันนี้หมอขวัญบอกว่ามีรางวัลพิเศษมาให้สำหรับแฟนเพจของเรา
ครับผม
เล่นเกมตอบคำถามกับเราเนี่ยนะครับมาดูดวงฟรีกับหมอขวัญ2 คน
ค่ะ ว้าว
ยินดีครับ
อยากได้อะ
เอากรรมออกไปจากตัวคุณ2คนสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณอักมากๆด้วยนะครับครับยินดีครับครับผม
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณน้องอักนะคะ
แล้วก็ขอบคุณหมอขวัญอีกที
ครับยินดีครับผมยินดีครับ
ขอบคุณค่ะ อาทิตย์นี้หมดเวลาอีกแล้วค่ะส่วนอาทิตย์หน้านี้เราจะไปตีเนียนกับใครนะคะรับรองว่าสนุกสนานไม่แพ้กันแน่นอนเจอกันวันอาทิตย์หน้าเวลา 10:25 น.ค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สัปดาห์หน้า Kusee teenian พาไปเรียนมวยไทยกันถึงค่ายคงสิทธา กับครูมวยหน้าฝรั่งอย่างแมทธิวดีนอ้ายรับรองว่าได้เจอหมัดเด็ดแน่นอน ห้ามพลาดนะจ๊ะ